สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Survey สี่สองแปดเก้า วันนี้ปุ๋ยพามาเจอกับกันชื้นหรือซิลิก้าเจล ซิลิก้าเจลมีประโยชน์ชะไหน เดี๋ยวเราจะแถลงกันในคลิปนี้ ซิลิก้าเจลตัวนี้มันก็คือตัวดูดความชื้น สังเกตไหมคะว่าเวลาเราซื้อกล้องสำรวจไปในกล่องกล้องเนี่ยนี่ในกล่องกล้องอย่างเงี้ยมันจะมีตัวซิลิก้าเจลใส่มาในกล่องทุกตัวเลย ใส่มาทำไม บางคนซื้อไปแล้วเห็นถุงอะไรไม่รู้ ก็แกะแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะ แต่ปุ๋ยจะบอกว่าเก็บไว้นะคะ มันเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆให้กับกล้องของเรา มันช่วยยืดสภาพการทำงานให้กล้องเราได้ถึงเป็นสิบปีเลยนะ มันทำหน้าที่คือดูดความชื้นตามชื่อมันเลยค่ะ ดูดความชื้นที่ตัวกล้อง กล้องของเราเนี่ยเวลาไปทำงานอะหน้าไซต์งานเรามันทำงานกลางแจ้งใช่ไหม เราก็ไม่รู้หรอกว่าฝนหรือละอองฝนมันจะลงตอนไหนบางทีอะละอองฝนลงมาแล้ว เราถึงจะได้ว่าอ๋อรู้ว่าฝนตกแล้วถึงจะไปค่อยเก็บกล้องลงกล่องกันใช่ไหมคะแล้วบางคนอ่ะก็ลืมพอเอาลงกล่องเสร็จก็ปิดสนิทเลย แล้วก็ไม่ได้เอามาให้มันผึ่งอากาศหรือให้มันแห้งหรือมีการเช็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้อยู่ในกล่อง ถ้าเกิดเราลืมนะ มันก็เป็นตัวช่วยได้นิดนึง ช่วยได้นิดนึงว่ามันอาจจะช่วยดูดความชื้นจากที่มันเกาะตามผิวเนี่ยตามผิวของตัวกล้องสำรวจของเราเนี่ยพื้นผิวบางทีมันจะมีไอชื้นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยดูดตรงนี้ไปได้ และความชื้นเนี้ยมันเป็นผลเสียต่อกล้องเราส่วนไหนบ้าง นี่คือเลนส์กล้องใช่ไหมคะ เลนส์สองวัตถุ อันนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าความชื้นมันเข้าไปในหน้าเลนส์มันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดสำหรับกล้องสำรวจ นั่นก็คือเชื้อรา ถ้าเชื้อราขึ้นที่หน้าเลนส์หมายความว่ากล้องสำรวจตัวนี้ก็ใช้การไม่ได้แล้ว เชื้อรามันจะไปบดบังความคมชัดของหน้าเลนส์ปรับความคมชัด ปรับโฟกัสยังไง มันก็ไม่โฟกัสปริซึมให้เราหรือโฟกัส mark stop ให้เรา พอเราโฟกัสวัตถุที่เราจะยิงไม่ได้ ที่เราจะวัดระยะไม่ได้ มันก็ทำงานไม่ได้ นั่นแหละคือปัจจัยหลักและปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ฉะนั้นให้สังเกตเนาะ ถ้าเกิดว่าซิลิก้าเจลของเราที่เรา มันมีการเปลี่ยนสี หรือมันมีการบวม ปุ๋ยแนะนำว่าให้แกะแล้วเอาไปตากแดด แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าของใครหายหรือไม่มีแล้ว สามารถหาซื้อมาได้นะคะ ตัวนี้เอามาใส่ก็ช่วยกันในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันแค่กันระดับหนึ่งเท่านั้นย้ำนะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องดูแลกล้องของเราด้วย ถ้ามันเปียกจริงๆ ก็ควรจะเช็ดหรือทำให้มันแห้งก่อน แต่ตัวนี้เป็นแค่ตัวช่วยว่าอยู่ในกล่อง เวลาเราปิดฝากล้องไว้ ปิดกล่องไว้ เอากล้องไปใส่ในกล่องเนี่ย ตัวนี้ก็ป้องกันในระดับหนึ่ง ช่วยเราได้อีกทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ YouTube และ Facebook Fanpage Survey สี่สองแปดเก้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย